สาวัตถีนิทาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ต้นไม้น้อมไปสู่ทิศปราจีน โน้มไปสู่ทิศปราจีน โอนไปสู่ทิศปราจีน ต้นไม้นั้นเมื่อถูกตัดรากเสียแล้ว จักล้มลงทางทิศที่มันน้อมโน้มโอนไปแม้ฉันใด ภิกษุเจริญอริมักอันประกอบด้วยองค์แปด กระทำให้มากซึ่งอริมักอันประกอบด้วยองค์แปด ย่อมเป็นผู้น้อมไปสู่นิพพาน โน้มไปสู่นิพพาน โอนไปสู่นิพพานฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุเจริญอริมักอันประกอบด้วยองค์แปด กระทำให้มากซึ่งอริมักอันประกอบด้วยองค์แปดอย่างไรเล่า ย่อมเป็นผู้น้อมไปสู่นิพพาน โน้มไปสู่นิพพาน โอนไปสู่นิพพาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเจริญอริมักอันประกอบด้วยองค์แปด กระทำให้มากซึ่งอริมักอันประกอบด้วยองค์แปดอย่างนี้แหละ ย่อมเป็นผู้น้อมไปสู่นิพพาน น้อมไปสู่นิพพาน โอนไปสู่นิพพาน